อ่ะเราไปเริ่มกันที่ความคืบหน้าเหตุแผ่นดินไหวนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศอิตาลีครับล่าสุดก็มีรายงานผู้ยอดเสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับอย่างน้อย สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนครับส่วนฝั่งของประเทศพม่าครับก็มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สี่ คน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอิตาลีครับรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง เมกนิจูดที่เกิดขึ้นกับพื้นที่ภาคกลางของประเทศอิตาลีเมื่อวานนี้นะครับล่าสุดก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน หนึ่งในนั้นก็มีทารกหญิงที่มีอายุเพียง สิบแปด เดือนรวมอยู่ด้วยนะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อย สามร้อยหกสิบแปด คนครับด้านทางการอิตาลีก็สั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งทหารและก็ตำรวจและพลเรือนในจำนวนที่มากถึงกว่า สี่พันสามร้อย คนกระจายกำลังปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายและมอบความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยใน สาม เมืองหลักที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามครับสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐหรือ ยู เอส จี เอส ประเมินว่า สถานการณ์ในพื้นที่ดังกล่าวจะยังคงเผชิญกับ Aftershock อีกหลายวัน โดยหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง แมกนิจูดขึ้นนะครับ ก็มีรายงานว่าพบ Aftershock ซ้ำรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง ซึ่งความรุนแรงสูงสุดวัดได้ที่ ห้าจุดห้า แมกนิจูด ขณะที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีมาเตโอเรนซีครับผู้นำอิตาลีก็ได้เดินทางไปยังเมืองอามาทริสอามาตริซีนะครับก็ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงที่สุดครับได้ให้คำมั่นว่าจะมอบความช่วยเหลือแก่ประชาชนอย่างเต็มที่หากแต่ผู้นำอิตาลียังไม่ตอบรับการเสนอความช่วยเหลือของประเทศไทยอย่างเป็นทางการรวมถึงองค์การสหประชาชาติที่แสดงความพร้อมว่าสามารถส่งมอบความช่วยเหลือให้ได้ในทันทีนอกจากนี้นะครับผู้นำอิตาลียังประกาศให้เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้เป็นภัยพิบัติฉุกเฉินแห่งชาติเพื่อที่จะสามารถจัดสรรความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับอีกด้านหนึ่งนะครับทางฝั่งของพม่าครับนายเมียวถั่ว เลขาธิการคณะกรรมาธิการบริหารจัดการสถานการณ์แผ่นดินไหวของพม่าเปิดเผยว่าจากผลการส่งทีมงานลงสำรวจพื้นที่ที่เมืองภูกามเบื้องต้นพบสถูปเจดีย์อย่างน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แห่งได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดแปด แมกนิจูดขณะที่กระทรวงสวัสดิการสังคมและการบรรเทาทุกข์ของพม่ารายงานว่าพบผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้แล้วอย่างน้อย สี่ คน อีกทั้งยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บ หนึ่ง คน ส่วนทางด้านของนายบันคีมุนเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากเหตุแผ่นดินไหวในพม่าขณะเดียวกันสหประชาชาติก็ยืนยันว่ามีความพร้อมที่จะมอบความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แก่พม่าครับ